สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยทั้งสี่หน่อยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าดูผลสรุปของวันที่สามกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่สี่นะคะอ่าซึ่งวันที่สามแอดให้เด่นไปที่ห้ากับเจ็ดนะคะ ผลในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะหกสามแปดล่างสี่สองนะคะหกสามแปดนะคะหกมาสามมา แปดมานะคะสามแปดมาตัวที่แอดเน้นนะคะในชุดกันเนาะสำหรับในรอบเฉพาะกิจนะคะสามตัวมาในตารางนะคะสำหรับล่างนะคะสี่สองแอดหลุดไปในรอบพิเศษนะคะสี่สี่หนึ่งล่างหนึ่งแปด สี่หนึ่งแอดหลุดไปนะคะหนึ่งแปดมาในตารางตัวเด่นนะคะ อ่าในรอบปกตินะคะเจ็ดหกหนึ่งอ่าสามตัวล่างนี้เลยเจ็ดมาหกมาหนึ่งมานะคะแต่ตัวจับคู่แอดหลุดเด้อพี่พี่จ๋ามาเข้าเฉพาะตารางตัวเด่นเนาะส่วนล่างสี่สี่แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะในรอบ วี ไอ พี ศูนย์เก้าเก้าล่างห้าห้า เบิ้ลมาสุดยอดเลยนะคะแต่แอดไม่มีแค่ห้าห้านะคะพี่พี่จ๋าอ่ะตัวที่แอดจับคู่ก็มาแค่สองคู่นะคะนอกนั้นเข้าตารางหมดเลย สี่น้อยนะคะแตกสี่น้อยนะคะสำหรับตารางของเรา เจ็ดมามาหลักร้อยเนาะวันนี้ก็ขอให้มาตัวที่แอดเน้นแล้วกันนะคะอ่าลุ้นกันต่อนะคะของวันที่สี่นะพี่พี่จ๋าแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเด่นที่แอดให้ไปเด้อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะอ่าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะแอดลงสองสูตรนะคะก็คือชุดโค้งสุดท้ายด้วยเด้อพี่พี่จ๋าก็คือใบเขียวนะคะอ่าใบเขียวแอดก็จะลง ประมาณนี้นะคะพี่พี่จ๋าลงประมาณนี้เนาะตัวเด่นที่แอดให้ไปนำไปวิ่งไปรูดตัวนี้ก็เน้นไปที่วิ่งรูดที่ห้านะคะอ่าใบเขียวบางรอบแอดก็จะไม่ได้ลงหน้าเฟซนะคะ อ๋อบางทีก็งานเยอะงานยุ่งนะคะพี่พี่จ๋าวันไหนว่างแอดก็ค่อยได้แบ่งปันอ่าทางสาววึงพารวยนะคะหน้าเฟซอ่ามาตามต่อกันนะคะพี่พี่จ๋าว่า แนวทางในวันที่สี่มีตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่ามาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับเด่นตารางของแอดในวันนี้นะคะแอดก็จะมีแปดนะคะ ห้า หกนะคะหกหรือเก้าเนาะ สี่ สอง สามนะคะแอดให้เด่นที่สี่กับหกนะพี่ๆจ๋าเด่นที่สี่กับหกเนาะ อ่ามาดูกันว่าสี่แอดมีตัวไหนกันบ้างสำหรับสี่นะคะ แอดมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปดนะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะพี่ๆจ๋าวันนี้แอดให้แนวทางช้าหน่อยเนาะวันหยุดก็จะตื่นสายหน่อยนะคะอ่ะมาดูเด่นที่หก มีหกสี่นะคะ หกห้า หกเจ็ด แล้วก็หกเก้านะคะสำหรับชุดการแอดให้กันที่สองเด้อกันที่สองนี้ระวังเบิ้ลสองสองนะคะ สองสาม สองห้า แล้วก็ สองแปดนะคะดูพื้นที่ เยอะแยะแอดก็มาเขียนเบียดกันเนาะพี่น้องจ๋าอาจจะไม่เป็นระเบียบต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะอ่ามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับเด่นที่สี่แอดเน้นไปที่สี่ หนึ่ง สี่แปด หกสี่ หกเจ็ดใครไม่ชอบหกกับหัวเอาเด้อกับหัวเป็นเก้านะคะ ใครชอบค่อยตามแอดแล้วกันไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะมีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะอ่ะมาดูเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะจะได้จดไว้แคปไว้แอดก็พยายามเขียนตัวใหญ่แล้วเด้อคงเห็นเนาะ อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือรวมทั้งหมดสี่หน่อยนะคะพี่ๆจ๋าอ่าขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ